ชื่อพี่ได้แรงบันดาลใจจากอะไร ชื่อพี่เหรอ ในหัว ชื่อพี่ครับ พี่ใช้ชื่อพี่เลย เกิดมาก็ชื่อนี้เลย พ่อพี่ตั้งให้ ตามนั้นเลย
How much I love you.
ไม่นอน
อะไรวะ
เราไลฟ์สตรีม <laughs> ชูเล่มาคนแรกเลยเชดดี้ไปนอน ขอโทษชูเล่ ชูเล่กดแชร์ดูดิมันจะมีอะไรขึ้นด้วยนะชูเล่
ปายาเดี๋ยวดี
เฮ้ยหัวแตก พี่มึงตาย
อุ้ยโหดเกิน
กูใบเด็ด ในไซยังมีอยู่ อุ้ยพี่นายหัวแม่งตุยหัว นอกไซลองยิงไข่ด้วย อ๋อโอ้
โอ้ อัพแมน
โตว่า YouTube
โอ้โหโอ้ยยูทูบว่ะ
อ้าวทุกคน
เดี๋ยว
กูโดนสอย สาวสาวโดนกูสอยโอ้ ข้างบนข้างบนกู
เฮ้ยอะไรอ่ะ Viper หน้าเรา Viper หน้าเรา
โอ้นนนนฮีเหรอสโมกหน่อยตาสโมกยัง
Viper ซี ที Viper ซี ที Viper กด
ไม่ไม่สโมก
เราได้ Viper เราได้ Viper
ไม่ปาสโมกแต่มันไม่สโมก
อะไรอ่ะ
ไม่
เรายิงโดนไปเก้าสองมันหันมันอยู่มือสะบัดไม่ยิงหันหันหันหลังแบบสามร้อยหกสิบองศามาฆ่าเรา
ไปแค่ยี่สิบสอง
ไม่ ไม่ไม่นะทำไมเสียงไม่ติด
เจ็ด น่ากลัวจัง
ไม่ ไม่ไม่ได้เปิดสโมกเมื่อกี้
อ่าเอาเป็นว่าตัวตัวอันนี้หัวอันนี้หัว
ใช่ไม่ได้เปิด
ตัวท้ายมันเล่นโลกกว่าในหัวแค่ยี่สิบอ่ะ
หกเอ่อ โอ้
เอ้า โชว์โชว์ยิงไปโชว์ไม่บอกว่าโชว์
เรายิงไปเราบอกไปแล้วนี่ไม่มีคนได้ยิน
ศัตรูโดนกูตุ๋ย
แจงกูสโมกกิ้งตุยตุยตุยกูโดนตุยตุยกูหยิบสาวสายได้ปุ๋ยมาตุยตุย
ขนาดนั้นแล้วเหรอเพื่อน มันโหดขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อนนะ
เรน่าไม่หิวเหรอ
ปีน้อง เตรียมตัวรับแรงสะบัด เชี่ยตัวอะไรอ่ะ มันกำลังเล่นท่า เราจะค่อยๆแฟงนะครับ
อย่าอย่ารู้
การแฟงที่ดีเนี่ยต้องใจเย็นๆ ต้องไม่ส่งเสียงดัง และต้องไม่ทำให้ศัตรูรู้นะครับ
One enemy remaining.
ตรงข้ามทุกอย่างเลยเฮีย ดูนะครับ shock dart ของผมจะไปโดนหน้ามัน เฮ้ย warp กลับมาไหม warp กลับมาไหม warp กลับมา สาธุ
ในหัวอีกลูกนึงอะ
เจ้าจงกลับมา
มันยังอยู่ที่เดิมในหัวมันยังอยู่ที่
ไม่พี่ พี่เห็นนี่ไหม
จากนัดไปขอจากนัดขอจากนัด
เอาแล้วตายทำไมอะไม่ warp กลับมา กูจะเอาคอนเทนต์เนี่ยจิ้มหลังมึงเนี่ย
ไข่เป็นรู
It's me man ไม่รู้กินนั้นแต่ว่า it's me man เอาพิวหน่อยเฮียปีศาจมาพี่
You want to play? Let's play.
ผมอะเซอร์เซีย ผมล้อเล่นพี่
เอ้า
เลยมึง ชิงโชงช้างชีเชียงช้างฉีนู่ชิงชองอีเดอดังเชียงอาชงอาฉังอาชัยชองเออไอ้เชี่ย คือพลัง สัตว์เอ้ยเฮีย
Revealing area.
One enemy remaining.
ก็มีคนที่ยังเล่นอันนี้อยู่นะโอ้
ไม่ใช่เขาเล่นเขาเล่นเขาน่าจะโตลงกันเล่นโอเดียนเอาชนะ
Found them.
อยากวอลแบงค์เหลือเกิน อุ้ย
สวย เฮียอะไรไงอ่ะ
One enemy remaining.
ซัวไปดิ
One enemy remaining.
อุ้ยวิ่งปาดพอดีเลยเป็นไง
One enemy remaining.
ไงน้อง